ที่หน้า backdrop ครับ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองสนามที่สิบสาม กิติพัฒน์ ศศิธนานนท์จากทีมธนานนท์แบดมินตันพบกับจิ้นยี่เฮงจากทีมพลสนะ ลงแข่งขันในสนามที่สิบสาม แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองกิติพัฒน์ ศศิธนานนท์จากทีมธนานนท์แบดมินตัน พบกับจิ้นยี่เฮงจากทีมพลสนะ ลงแข่งขันในสนามที่สิบสามกรรมการคุณนโม แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่สนามที่สิบห้า แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่สนามที่สิบห้า นโมนวพรพันธ์จากทีม เค ไอ พี พบกับจุลพัฒน์พินทุวัฒน์จากทีมบ้านทองหยอด ลงแข่งขันในสนามที่ สิบห้า แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นโมนวพรพันธ์จาก เค ไอ พี พบกับจุลพัฒน์พินทุวัฒน์จากทีมบ้านทองหยอด ลงแข่งขันในสนามที่สิบห้า กรรมการคุณพรหมวัฒน์ แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกสนามที่แปด กิจแซ่ตั้งจาก A ทีมพบกับชวสันต์วิเศษสันจากทีมสตามิน่า ลงแข่งขันในสนามที่แปด แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกกิจแซ่ตั้งจาก A ทีมพบกับชวสันต์วิเศษสันจากทีมสตามิน่า ลงแข่งขันในสนามที่แปดกรรมการคุณฟิล์ม แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดสนามที่เก้า ทีทัศน์เก่งการพาณิชย์จากทีมเดอะแกรนด์มาเตอร์พบกับอาชวิทย์ฮิรันวิทิตพงศ์จากสปิริตบายมณีพงศ์ ลงแข่งขันในสนามที่เก้า แมตช์ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทีทัศน์เก่งการพาณิชย์จากทีมเดอะแกรนด์มาเตอร์พบกับอาชวิทย์ วิ หิรันวิทิตพงศ์จากทีมสปิริตบายมณีพงศ์ลงแข่งขันในสนามที่เก้ากรรมการคุณโต
ค่ะ ขอเรียนเชิญพี่ลบที่หน้า backdrop ครับ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสนามที่หก สุเมธนเชื้อยูนานจากทีมทีไทยแลนด์ พบกับปัณธรเหรียญรุ่งโรจน์จาก จี ที บี เอ ลงแข่งขันในสนามที่หก แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสุเมธ สุเมธนเชื้อยูนานจากทีไทยแลนด์พบกับปัณธรเหรียญรุ่งโรจน์จาก จี ที บี เอ ลงแข่งขันในสนามที่หก กรรมการ คุณคุณเบิร์ต แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสนามที่สิบหก ชุด ชุติพัฒสรสายเกษมจากทีม The Fox Club พบกับนภัสกรอุ่นอกจากทีไทยแลนด์ ลงแข่งขันในสนามที่ สิบหก แมตช์ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ชุติพัฒสรสายเกษมจากทีม The Fox Club พบกับนภัสกรอุ่นอกจากทีไทยแลนด์ ลงแข่งขันในสนามที่ สิบหก กรรมการคุณมด ขอให้น้องนโมนาวะพรพันธ์นะครับ น้องนโมนาวะพรพันธ์จาก เค ไอ พี พบกับจุลพัฒน์พินทุวัฒน์จากทีมบ้านทองหยอดนะครับ ขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบห้า ตอนนี้ครับ ขอให้น้องนโมนาวะพรพันธ์จาก เค ไอ พี และน้องจุลพัฒน์พินทุวัฒน์จากทีมบ้านทองหยอดนะครับ ให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบห้า ตอนนี้ครับ ขอเชิญน้องนโมนาวะพรพันธ์นะครับ น้องนโมนาวะพรพันธ์ขอเชิญที่โต๊ะดำเนินการตอนนี้ครับ ขอเชิญน้องนโมนาวะพรพันธ์นะครับ จากทีม เค ไอ พี ขอเชิญที่โต๊ะดำเนินการตอนนี้ครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สนามที่สอง พีรวิทย์วิเชียรพงศ์จากทีม เอ็น ทู พบกับนโมศูนย์สาธรจากทีมโบฟิต ลงแข่งขันในสนามที่สอง แมตช์ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ พีรวิทย์วิเชียรพงศ์จาก เอ็น ทู พบกับนโมศูนย์สาธรจากทีมโบฟิต ลงแข่งขันในสนามที่สอง กรรมการคุณฟ้า แมตช์ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สนามที่ สิบห้า พระรันยูธรรมรักษาจากทีมสมาคมกีฬากรุงเก่า พบกับทักดนัยอลามวงจากทีม อาร์ ไอ เอส สวิต ลงแข่งขันในสนามที่ สิบห้า แมตช์ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก พระรันยูธรรมรักษาจากทีมสมาคมกีฬากรุงเก่า พบกับทักดนัยอลามวงจากทีม อาร์ ไอ เอส สวิต ลงแข่งขันในสนามที่ สิบห้า กรรมการคุณคมวัฒน์ ขอเชิญน้องนาวิทเพลงภูษานะครับน้องนาวิทเพลงภูษาจาก ซี เอช เอส นะครับขอเชิญที่โต๊ะดำเนินการตอนนี้ครับน้องนาวิทเพลงภูษาขอเชิญที่โต๊ะดำเนินการตอนนี้ครับ แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าสนามที่เจ็ด
เสิร์ฟแล้วระวังอะไร
นาฤดีเพชรแก้วจาก เจ พี แอล บายทิติพงศ์ พบกับรพัสวรรณฮิรันวิทิตพงศ์จากสปิริตบายมณีพงศ์ลงแข่งขันในสนามที่เจ็ด แมตช์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นฤดีเพชรแก้วจาก เจ พี แอล บายทิติพงศ์พบกับรพัสวรรณฮิรันวิทิตพงศ์จากสปิริตบายมณีพงศ์ลงแข่งขันในสนามที่เจ็ด กรรมการคุณต้อง
ลูกนี้ไม่ควรเสียนะวา
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสนามที่ห้า
ดูจังหวะลูกดีๆดิ ไม่ต้องรีบเสิร์ฟแล้วยกไม้พร้อมไหมขาห้ามตายนะ เยี่ยมมาก
น้องพาพิชาอยู่ไหนเอ่ยน้องพาพิชาสุนทรนะครับขอเชิญที่โต๊ะ ตอนนี้เลยนะครับน้องพาพิชานะครับ
เสิร์ฟยกไม้เด้งขา
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดสนามที่สี่
วาง
ทายิดามณีเนตรจากทีมบ้านทองหยอดพบกับนวพรศรีใสจาก จี เอ พี ลงแข่งขันในสนามที่สี่ แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดทายิดามณีเนตรจากทีมบ้านทองหยอดพบกับนวพรศรีใสจาก จี เอ พี ลงแข่งขันในสนามที่สี่กรรมการคุณคมกฤษ
ว่า วามานี่ดิ ลูกมันยังไม่ตกยกไม้ไว้นะอย่าประมาท ลูกยังไม่ตกพื้นเลยไม้จะตกอีก เสิร์ฟแล้วยกไม้เด้งขา พร้อม เข้ากลางเร็ว
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองสนามที่สาม พิทยาพรอินทมังจากทีมเทศบาลกาญจนบุรีพบกับนภัสสิริศรีสุธรรมจากนิวแอทลิตลงแข่งขันในสนามที่สามแมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองพิทยาพรอินทมังจากเทศบาลกาญจนบุรีพบกับนภัสสิริศรีสุธรรมจากนิวแอทลิตลงแข่งขันในสนามที่สามกรรมการคุณแขก แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามสนามที่สิบสี่ วชิรยาศรีคตจากแดทูดีแบดมินตันพบกับลินลดาจีรชัยจากทีมกองทัพอากาศ ลงแข่งขันในสนามที่สิบสี่ แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามวชิรยาศรีคตจากแดทูดีแบดมินตันพบกับลินลดาจีรชัยจากทีมกองทัพอากาศลงแข่งขันในสนามที่สี่กรรมการคุณแซค แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าสนามที่สิบเอ็ด พิทยาภักดิ์วิเวกจากทีมแบดมินตันสมุทรปราการ พบกับณภัทรรัตนาธนบดีจากทีมเดอะทีขับ ลงแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ด แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าพิทยาภักดิ์วิเวกจากทีมแบดมินตันสมุทรปราการพบกับณภัทรรัตนาธนบดีจากทีมเดอะทีขับ ลงแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ด กรรมการคุณอาทิตย์
เอาเร็ว
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกสนามที่สิบสอง ภัทรศยาสิริวาลินจากทีมมหาชัยเมืองทองพบกับลินลดานนท์พิทักษ์จากทีมบ้านทองหยอด ลงแข่งขันในสนามที่สิบสอง แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกภัทรศยาสิริวาลินจากทีมมหาชัยเมืองทองพบกับลินลดานนท์พิทักษ์จากทีมบ้านทองหยอดลงแข่งขันในสนามที่สิบสองกรรมการครูเบิร์ต
ช้าๆนะใจเย็นๆนะ
ใจเย็นลูกช้าๆไม่ต้องรีบ
สวย เสิร์ฟดีแล้วเสิร์ฟดีพอรับยาก
แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดสนามที่ห้า นาริดาหามนตรีจากทีมสมาคมกีฬากรุงเก่า พบกับ
เอาชัวร์ๆก่อนชัวร์
นิ ชาพงศินธนัทนิชดาจาก ทีมบ้านทองหยอดลงแข่งขันในสนามที่ห้า แมตช์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นาริดาหามนตรีจากทีมสมาคมกีฬากรุงเก่า พบกับณัฐนนิชาพงศินธนัทนิชดาจากทีมบ้านทองหยอด ลงแข่งขันในสนามที่ห้า กรรมการคุณปู
เป้าเป้าเป้าดีๆเป้าดี
ขอเชิญน้องทันจีราเฉินนะครับน้องทันจีราเฉินขอเชิญที่โต๊ะดำเนินการครับ น้องทันจีราเฉินจากทีมยูนิตี้แอนด์อวินนะครับขอเชิญที่โต๊ะดำเนินการครับ
ๆเยี่ยม เอาเข้าดีๆเข้าดีๆ เสิร์ฟดีๆเสิร์ฟช้าๆช้าๆ ดีมาก
กรรมการครูเบิร์ตครับกรรมการครูเบิร์ตครับ